ใครๆก็บอกว่าองค์ประกอบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย นอกเหนือไปจากความขยันอดทนและเอาจริงของนักธุรกิจแล้ว บริษัทใดที่ดำเนินธุรกิจอย่างเข้มข้น มีการพัฒนากลยุทธ์การทำงานตลอดเวลา จะทำให้นักธุรกิจมีความคึกคักตื่นเต้น มีบรรยากาศของการทำงานเพื่อความสำเร็จสม่ำเสมอ วันนี้แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์จึงมีเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพของนักธุรกิจกิฟฟารีนฉบับใหม่มานำเสนอ แล้วก็มั่นใจได้นะคะ ว่าใช้แล้วทรงพลังอย่างแน่นอน จะเป็นอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
พวกเราชาวกิฟฟารีนขยายงานไปทุกแห่งทั่วประเทศไทยใช่ไหมคะ ตามป่าเขาและนำลำเนาไพรนะคะ และขุนเขาก็ไปมาหมดเรียบแล้ว ใช่ไหมคะ สิ่งที่หมอได้ออกแบบเนี่ยคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ช่วยท่านได้อย่างไรนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็น telemarketing ส่งทุกที่ฟรีทั่วไทยนะคะ